สวัสดีครับพี่น้อง โหลดเลื่อนถาดครับ เนี่ยครับ ประมาณนิ้วกว่าครับ ตัดต่อเกี่ยวครับ เอ อี ร้อยครับผม เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวมาชมทรงตอนเสร็จอีกทีครับ ขอบคุณครับ แก้วก็กำลังประกอบครับ ส่วนหลังก็เริ่มลงแล้วครับผม สองครับครับ หน้านี้ตัดสปริงช่วยหนึ่งรอบครับ แล้วก็เลื่อนถาดครับ ประมาณนี้ครับ มาดูทรงครับ เสร็จแล้วครับผม โหลดเลื่อนถาด เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทรงก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลูกค้าจะไปไล่เบอร์ยางลงอีกครับผม มานี้ครับ หน้าหลังจบอยู่ที่ สี่พัน บาทครับ มานี้ครับ หน้าหลังอยู่ที่ สี่พัน บาทครับผม สนใจติดต่อมาได้ครับผม อู่สวัสดิ์โชคอัพจังหวัดสระแก้วครับ อันนี้ครับ ขอบคุณครับผม